สวัสดีจ้าพี่น้อง ต้นสำนีกับกระแดะออกดอกเนาะ 1,000 มะขามจ้ะพี่น้องมื้อนี้พาเบิ่งมะขามราคา 1,000 บาท นะจ๊ะแล้วก็ไม้อื่นๆนะจ๊ะ นี่ต้นมะขามนะคะ กรรไกรหนีบต้นมะขามนี่ต้องคมด้วยจ้ะพี่น้อง อันนี้เรารับมาแล้ว หนีบมือขาดเนี่ย ถึงว่าประคมก็หนีบมือขาดได้ไหมมักอันกรรไกรอันนี้ มันแข็งนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเคยหนีบมือเจ้าของแล้ว <laughs> หนีบจนว่าเป็นแผลเลยนะจ๊ะพี่น้อง มือหนึ่งจับ กิ่งจับหญ้าพี่น้อง มันก็เลยลอยมือหนีไปหลาย ทำไมขายแพง 1,000 นะจ๊ะ บ่แพงอย่าพี่น้อง 1,000 1,000 นี้ไม่แพงนะคะ ไม่ลำต้นประมาณแขนจ้ะพี่น้อง ใส่กระถาง1ปี๊บนะจ๊ะพี่น้อง ต้นกับบ่น้อยบ่ใหญ่นะจ๊ะ ต้นท่อแขนจ้ะพี่น้อง ลำต้นเขา เราก็มาทำเป็นทรงพุ่มนะจ๊ะพี่น้อง ตามสไตล์ของเรา หนีบไปเขาออกเดี๋ยวเขาก็โป้งไหมจ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่เขาหนีบเขาเขาก็แห้งโป้งนะจ๊ะ หนีบให้มันได้ทรงจ้ะพี่น้อง มะขาม อยู่ตัวแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่งลวดหุ้มแล้ว ก็ไล่ๆไปก็บ่ทันได้ดึงออกนะจ๊ะ นี่ก็1,000จ้ะ รุ่นเดียวกันจ้ะพี่น้อง1,000 1,000มีพาเบิ่งมะขาม ราคา 1,000 บาท ก็สิประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้อง ต้นนี้บ่ได้หนีบใบ นะจ๊ะ บ่ได้หนีบใบขึ้นนั่น ต้นนี้ไม่ขาย นะจ๊ะ ต้นนี้สิเลี้ยงไว้เบิ่ง นี่ก็1,000จ้ะพี่น้อง ใบกำลังโป่ง นี่ก็ต้นโพนะจ๊ะ มะขาม มะขาม ใบกำลังหล่นจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้หน้านี้บักขามใบหล่นเนาะจ้ะ โอ้ย อยู่บ้านต้นใหญ่ๆ หล่นเต็มเนาะจ้ะพี่น้อง บ่สนาสนายสิกวาดเนาะจ้ะ มันสิเป็นดอกพร้อมบ่เด้อต้น คือมีใบคาบพร้อม ไม้ต้นนี้สิเป็นดอกเด้อนะพี่น้อง มีใบคาบพร้อม ย่านเป็นหน่วยอยู่ ปีนี้ย่านเป็นหน่วยอยู่นะไม้ต้น <laughs> นี่เบิ่งเนี่ยมันเป็นใบมันเป็นคาบนะพี่น้องเนี่ย เห็นบ่เนี่ย ถ้าใบเป็นคาบแบบนี้ บ่แน่อาจสิออกดอกเนาะจ้ะ เนี่ย แม่นอีหลีพี่น้อง บักขามต้นนี้ ใบมันเป็นคาบเนี่ย นี่ เว้ย บ่ขายเด้อ คันแม่นเป็นดอกเป็นหน่วยอีหลี เนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ ใบมันเป็นคาบจั่งซี้ บ่แน่มันอาจสิออกดอก อาจสิเป็นหน่วยเด้อพี่น้อง นี่มีอยู่ต้นเดียวจ้ะพี่น้องที่ใบออกคาบนะจ๊ะ ใบออกคาบแก่เด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ย ไม้แคะก็เป็นซี้ล่ะเนาะ ไม้แคะเนาะพี่น้องเนาะ สมชื่อไม้แคะ ถ้าเป็นดอกแล้วต้นละพันเขาบ่ขายเด้อนี่ ถ้าเป็นหมากเป็นหน่วยอีหลี ฟ้าวทักมาเด้อ <laughs> นี่นะจ๊ะ นี่ ถ้ามันแก่จั่งซี้แล้ว เขาย่านเป็นหน่วยอยู่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ นี่นะจ๊ะเนาะ นี่ ใบมันเป็นคาบ ออกคาบยอด บักขามถ้าออกคาบจั่งซี้บ่โดนออกหน่วยเด้พี่น้องนะ ต้นนี้ยังบ่ออกเลย นี่ เห็นบ่ ต้นนี้มีแต่สิต่อยอดซื่อๆ ต้นนี้ก็คาบแดง แต่ว่าบ่แก่คือต้นนั้น นี่ ต้นนั้นแก่กว่าหมู่พี่น้อง ต้นนี้มันบ่ออกคาบใหญ่ไหม ออกคาบน้อยๆ นี่ ถ้าเป็นหน่วยเขาบ่ขายเด้อจ้ะ ต้นละพัน โอ้ ต้นนี้ก็งามงาม มาหาโชคต้นนี้แล้วพี่น้องจ้ะ งามหลาย ต้องซอยใบเขาออกเรื่อยจ้ะพี่น้อง ใบมันหนา ซอยยอดเขาเนาะจ้ะ ให้เขาเห็นกิ่งเห็นก้านเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ต้นมหาโชค ผู้ใดมักผู้ใดอยากได้ก็ทักมา มหาโชค ต้นแท้ๆ เขาใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง พอแล้วพอนี่พอแล้วกินเขา นี่คือมหาโชคนะจ๊ะมหาโชคกับไม้ตระกูลต้นโพจ้ะพี่น้อง แต่ว่าชื่อเขาของเป็นมงคล ฟังแต่ชื่อโลด มหาโชค ตัดให้มันเป็นทรงหน่อยจ้ะพี่น้องเห็นบ่ ให้มันเห็น กิ่งเห็นง่าเขานะจ๊ะ มหาโชคเขาไม่ได้บอกราคาเลยจ้ะพี่น้องให้เบิ่งซื้อ เพราะว่าไม้มัน อยู่ในตระกูล ต้นโพเขาเพิ่งเลี้ยงจ้ะพี่น้อง ไม้ ให้เขาเลี้ยงได้โดนๆปีกัน แต่ว่ามันเร็วอยู่นะจ๊ะ เร็วอยู่ ต้นโพเขาเหลืออยู่2ต้นจ้ะพี่น้องเอามาใหม่นะจ๊ะ มหาโชคก็มี2ต้นโพก็มี2จ้ะพี่น้อง มีต้นน้อยกับต้นใหญ่นะจ๊ะ มหาโชคก็มีต้นน้อยกับต้นใหญ่จ้ะพี่น้อง เอาผู้ใดอยากได้ก็ ทักเข้ามาจ้ะพี่น้องไม้แต่ละสวนแต่ละทรงแต่ละต้นแต่ละตอ บ่คือกันเนาะจ้ะ มะขามเนาะจ้ะพี่น้อง Bonsai มะขาม สวนเขาก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง สวนอื่นเพิ่นก็ บ่ฮู้ว่าเพิ่นขายจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องสวนเขาก็ขายประมาณนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้เราบอกว่าเรายังไม่ขายนะคะเราจะเลี้ยงค่ะไม้ต้นน้อยค่ะพี่น้อง ต้นน้อยเห็นไหม ต้นน้อย เฮ็ดคอรอแค่นี้ ตามประสาจ้ะพี่น้อง ตามประสานะจ๊ะไม่ แถมต้นถุงเงินถุงทองพร้อม ต้นละพันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ถ้ามันเป็นหมากเป็นหน่วยแล้ว นี่บ่โดนจ้ะพี่น้อง คิดว่า ไม้ต้นนี้บ่โดนสิเป็นหน่วยเนาะจ้ะ สิติดหน่วย นี่ กระถางละพัน เอา ฝากตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์จ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนว่าจบคลิปแล้วจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะจ๊ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปละ